ว ดูค่ะสถานที่ถ่ายทำ MV เรา ว้าวมาก ๆ เลย นี่ค่ะ
เริ่มแล้วเหรอ <laughs> โอ้สุดยอด มาเที่ยวแล้วครับ
วิวมาเที่ยว สวัสดีจ้า
ดีครับ
ว้าวสะออน ช่วงนี้
แป๊บนึงนะ
น้ำร้ายเนาะค่ะ
มีมันลงบ่ครับ
ล่องบ่คะนี่ปกติร้ายตัวนี้
ปกติหลายก็นี่
อืม
ค่อยได้ลงแกงนะครับ อันนี้ก็ล่องได้อยู่
อันนี้คือล่องแก่งค่ะทีมงานเขาบอก
ครับ นี่ ทีมงานกองถ่ายนะ มีซีนลงน้ำด้วยนะวันนี้
โอ้ยอยากเล่นน้ำ น่ารักนะไหนคะ
เดี๋ยวมาแสดงเรื่องหยังเนาะพี่น้อง
จ๋า
มาแสดงเรื่องอะไรครับวันนี้
อยากนอนน่ะ
มาแสดงอะไร
เอาเลย
หินแน่น่ะ
มีอยู่บุญหมู่บ้านมันบ่ขึ้นเลย
โดดไปโดนที่ไหน
รถมองนี่ละสามมือเลยบ่ขึ้นเลย
อันนี้น้ำล่งบ่ค่ะมันมาหลาย
เขาจะทำเป็นลานการเต็นท์
มันได้มาเที่ยวด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ
นี่กำลังเซ็ต
อันนี้มันอยู่จังหวัดเหมือนจ้ะ
บึงกาฬ
บึงกาฬแล้วแม่นบ่คะตอนนี้อยู่ที่บึงกาฬแล้วนะคะ เมื่อกี้อยู่นครพนม
สีแดงไหมว่าสีแดงผมยังแดงเลยแดงเข้าก่อน
ครับผม
บ้านครับ
ครับผมเลยครับผม
ขอบคุณครับ
ไปทางไหนกันได้ทางนี้มันมอยันไงหลัง
แดงดีกว่าถ้าใส่น้ำมันดีแดงเลยมันท่วม
มีชุด
ลงตามใจช่างเหรอ
แค่ไหน
ว้าวมันกล้องถ่ายทุกคนเดี๋ยวถ่ายพระเอกกันนั้นก็น่า
นั่นบอก
ว้าวว้าวว้าวพระเอกด้วยค่ะหมวกเหลืองๆนั่นค่ะอ้า ว
บอกเป็นลุง
นี่บรรยากาศ กองถ่าย ตือโป๊ยก่ายพ่ายฮักค่ะ รอติดตามนะคะทุกคน วันนี้เหมือนมาถ่ายทำด้วย แล้วก็ได้มาเที่ยวด้วยนะคะ
นี่ขึ้นสลิงด้วยเลยนี่
พระเอกตัวจริงก็พี่ค่ะ สุดหล่อ รอติดตามนะคะ ทางช่องคำคาย เรคคอร์ดนะคะ
แต่งพี่ต้นฮักก่อนเหรอ
ทับสาย
เข้าฉากก่อน
ให้มันทับสายเหรอ ที่ลงทุนกินเลยนะเนี่ย
ขาดอยู่ใส่เลย
ลงทุนกิน
ใช่แต่ก่อน
ลงทุนกินเพื่อที่จะได้แบบ
ใช่
คาแรคเตอร์นี้เลยใช่ไหมคะ สะออนค่ะ ไอ้ตวน ไอ้ตวน
เอาเงินวะ ขายแล้วก็บ่คือเงินเลย สาบาท
สาบาท
ก็นี่ถอดสายออกก่อนเลยดิ ให้มันหู
ใช่ไหม ถ้าจะสายเนี่ยนะ
บ่อยๆ มันชุดเดียวกันเมื่อคืนไป
สีไทยก็ได้
อ้าย อ้าย เสียงอ้ายไปเฮ็ดหยังมา ผิดไข้ออกบ่นี่
ผิดไข้ออกครับอาจารย์เสียงเพียว อาจารย์เสียงเพียวพาผิดไข้ออก
เสียงที่แนวนี้มันผิดไข้ออกชัดๆ เลย
3-4 มื้อต่อกันเนาะ
ว่าได้เบียร์มันแค่ตลอดเวลาเลย
หนักโพด ตี 3 ตี 4 มื้อเตะฟุตบอลแล้วนะครับ เบิดเตียงกระหมองนะ ทีมงานสาวน้อยไปนำหลายคนเด้อ
มื้อนั้นบ่คะ
แม่น นักร้องไปต่อ 2 ล้าน ฮะ
พวกพี่นิวบ่ค่ะ
แม่นๆๆ
พวกพี่นิวเหรอคะ
ลืมชื่อแล้ว ผมคิดชื่อแล้วบ่
ถ่ายภาพนิ่ง
เสร็จ
อ้ายหันหน้า
เบ้าตามไปมองพุ่นมันเลิกบ่ ต้นนั้นไหม เออ ตกลงไปเลยบ่
โอ้ นรกสวรรค์ ที่ว่าสิเลยเนาะ
พระเอกมองกล้องหน่อย
มองกันได้อยู่ครับเสีย
รู้ว่าไอ้ครับ ต้องใช้ไอ้เดี๋ยวรอ ตาเนี่ย ตา
ขอคลิปเรียวหน่อยค่ะ
มา ยังถ่ายได้ใช่ไหมโทรศัพท์
ถ่ายได้อยู่ ถ่ายเลย
ให้มือเอาออกมา แต่บางทีมันเอา
ถ่ายเลย
เบื้องหลังค่ะทุกคน
จับลวดสลิงเอง มือออกมาที่ก็ได้ ก็ได้
ตอนแรกเป็นผมนะ ผมก็เลยเสียสละให้น้อง ถึงผมจะหน้าตาดีกว่าน้องก็แล้ว ก็ไม่เป็นไร
เออ นี่
อันเพิ่นบอกว่าเพิ่นลงทุนกินเพื่อที่จะได้รับคาแรคเตอร์นี่นะคะ บทบาทนี้นะคะ
บ่ขี่ 2 เดือนแล้วครับ ตอนนี้ออกทางปากแล้ว
สรุปไผเป็นพระเอกกันแน่คะ อัน
เอาก็ให้เขาตัดสินสิโธ่
พี่น้องคะ ฝากติดตามค่ะ ตือโป๊ยก่ายพ่ายฮัก ไปพิสูจน์กันว่าสองคนนี้ใครคือพระเอกตัวจริงนะคะ รอติดตามใน MV นะคะ
เห็นอยู่แล้วนะ เห็นอยู่แล้ว เห็นอยู่แล้วว่าผู้ใด
โอเคครับ
อ่ะ รอแต่งตัวนะ
รอแต่งตัวครับ
เดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้แบบ
รอแต่งตัวเสร็จก่อน
จริงๆค่ะ
โอเค บ๊ายบาย
ทำไม นุ่มๆ